เอาคอก เอาขึ้นบ่ มันบ่หมดบ่ บ่บ่ คอก
ถือได้หรอวะ
มันมันหมดบ่ เออบัดแล้วจังเอาอันอันนั้นเอาคนไปฝังทุ่งบ่ ไปพังทุ่ง เออ
เบิ่งมันเหียเด้อหันเด้อรักษานำ
หลังจากเสร็จพิธีก็ ขนกองบุญ ไปไว้อยู่วัดพี่น้องบัดนี้ หือ กองบุญก็มีเบิดทุกอย่าง เนาะ มีหม้อ มีหม้อนึ่ง มีหวด มีเคียง
จุ่มนี่ก็โคก
จักมีหยังแหน่เยอะแยะมากมาย เอาไปใส่ตัวนี้
นี่นะของไฟลุง
เอาไปใส่น่ะ ฮะ มาพังทุ่งบ่ โอ้ยหากะไปวังได้หนีหากะไปวังเฮาขึ้นไปส่งกองบุญมาตั้งแต่นี่
ในกา
แกสิใส่ไปยังกับใส่ของ
อีแม่เกิบเสียอีกแล้ว
เจ้าเนี่ยก็ป้าเอาเกิบบอกตุ้ย
เจ้าได้เป็นพี่น้องกันกับอีแม่อีแม่ก็ยังว่านเขาเอา
บ่เลี้ยงขึ้นมาใส่ไม่เศร้า
ใส่เงินนะใส่อันนั้นเงินก็ได้มีแหละ
อืม
เงินของไฟของมันอยู่
ของเฮาเขาใส่เก้าบาท ปรุงละ
แล้วแต่เจ้าดอก
เฮาบ่ได้ใส่เฮาน่ะ
เออ เศร้ามากก่อน
คนอยาก
มันยังไฟ ยังไฟเศร้า
เอาเลี้ยงคืน
เรียนมันลายเลยค่ะ
ใส่ได้ไหมสาคร ทำให้มันสุด
ได้ใส่ลูกพริกเลยนะโอ้ยใส่ข้าวข้าวมาเลยใส่จะแปดสิบแล้ว
แปดสิบแล้วทงหัวเศร้า
ลูกทอดหมู
เมื่อก็กินใหม่เลย
อันนี้นี่สี่สิบบาทนี่เร็ว แน่ สาครเก็บให้เองแน่
สี่สิบบาทอย่างเงี้ย
ใส่ นี่เฮ้ยอ่ะ
พังคุ้มหาได้
อืม
ได้ทุ่งเนี่ย
ห้าพันกีบ
อ้าว
ใบห้าพัน
เอาแต่ข้องมาเลยบริเอาทุ่งขึ้นแล้วลงคะแนนน่ะ
ไผอุ้มทุ่งนะอุ้มทุ่ง
ไม่ ใส่สำนักเจ้าก็ใส่ตืมใส่
ข่อยไปอุ้ม จะแม่
ใส่ทงเดียวบ่หรือคนละทง
ข่อยไปหาในเสือบ่เห็นข่อยก็ยา
ใส่คนละทง เจ้าก็ใส่
อันนี้นะใส่ใบละทงบ่
เออใส่ใบละทงเนี่ยละสี่
ข่อยไปหาในเสือบ่เห็นของข่อยเมียนในเสือ
เมื่อค้างทุ่งผัดแนวใดผัดย่างหยกอยู่ในแย่
โอ้
เรียบร้อยมากบ่
ไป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  เอาเสียมาเฮ้ย เอาเสียมา จ้างเป็นเจ้าเราไปหาในเสือ สิไปอุ้มเอาจักแม่นไปมาส่ง
เอา
เออบ่เห็น
เอาเอาข้องมาแล้วก็มาเลย
เจ้าเลยไปอุ้ม จักไปไปทุ่งทุ่งหาก็มาอุ้มขึ้นรถแล้ว จะแม่นค่ะ มาผมมาหาทุกหา ของเฮาบ่เห็นนะฮะเฮาไปหาในเสือเฮาบ่ทางเฮามี ง่ายออกที่ว่าบ่หาสิเฮ็ดได้ได
สาธุ เอาบุญนำกัน
เจ้ามนต์ยาคู่และ มนต์ยาคู่
อืม ของเพื่อนมึงอยู่ใกล้วัด อืม กูก็ขีดอยู่ได้ซื้อกูห่างบอกกล้า กูก็ขีดอยู่กูห่างบอกกล้า แบบว่ามันย่อยลงมานะ
ใส่กูอะไรใส่ช่องพันใส่
บ่ยายเงิงยายเงิงยายเงิง
หัว
ยายเงิงความหมายของการพังทุ่งเนี่ยคืออีหยัง
ความหมายว่า
ความหมายของการพังทุ่ง
แบบว่าพ่อแม่เฮาก็เฮ็ดบุญความเฮ็ดบุญเออเฮ็ดบุญต้องมีทุงตาม
อืมประเพณีเนาะ
เออตามประเพณีคันแจกข้าวนำแบบว่าส่งขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้าอันนี้เฮาเฮ็ดบุญก็ให้ความหมายว่าทุ่งมีทุ่งมันก็มีบุญ
ทุ่งขาว
ตามประเพณี
ดูไปเบิ่งลูกกระตุกเอาละสวยเอามาให้
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดตามประเพณีบ้านเฮา
คัน คันบ่มีทุ่งนี่ก็บ่แม่นเฮ็ดบุญเท่านั้นแหละ
แม่น
เออ
คันหาบ่มีทุ่งก็บ่บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นบุญ
เออบ่แม่นบุญ
เป็นสังฆทาน
ทุ่งนี่แบบว่ามัน
อันนี้นั่นเฮาเฮ็ดบุญคือว่ามีทุ่ง
มันมาแต่มันมาแต่ปู่ย่าตายายเฮาบ่ได้ได้
คล้ายๆว่าคล้ายๆว่าส่งบุญไปนำผาขาวบ่จัก
เออส่งบุญไปเฮาก็ได้บุญกุศลแบบว่าเฮาทำบุญต้องมีอันนี้
ฮู้จักว่าเฮาเฮ็ดทุ่ง
คือบ่ถามยากเดี๋ยวเพิ่นสิบอกเองดอกว่าขุดบ่อนใด
ใช่เฮาขุดเองเหรอได้มีแต่เพิ่นมาอัน
บ่เพิ่นสิบอกว่าขุดทางใดทางใต้หรือทางเหนือ
เอออ๋อไปแล้วกัน
เสียหายเลย
นะ
ใส่ละก่อน
ดอกเอิ้นตามซื่อ
ว่าเราหิวข้าว ถือเลขแม่แก้ว โอ้ยก็จะว่า สองพันบอกเขามันก็ได้นะ
บ่หัวนาคนี่เฮ็ดเองบ่โอ้อีหลีนี่โอ้บ่หาแตง
มีแต่เฒ่าพามนั่นแหละ
พามบ่
ที่มือเฒ่าพาม
อื ม
สืบทอดขอพามมาด้วย
แต่กี้ว่าคันแม่นแต่กี้เฒ่าแก่เฮายังหลายก็หลายคนเป็นอยู่กูมื้อนี้บ่อยากมีไผเป็นดอกเฒ่าแก่เฮาบ่อยากมีแล้ว
บ่ได้เฮ็ดแต่ว่าทุ่งนะเฮ็ดคือบ้าน
โดย
มันแต่บุญบ้าน
น้ำหอม
สี่เด้อ
น้ำหอมสีนะ
ไปซื้อ
ได้น้ำหอม
เลยพ่อย่อแล้วครับโอ้ย
เอานอนเนี่ยสักวัน
เอาลงเฮ้ยยังบ่ทันถึงเวลาย่อพุงก็พอพุงออกนะเสือก็สนุกเคินๆซะหนาวมือเอ้ย
สามคืนไป
สามคน
ลงมาแล้ว เอาลังมาครับ
พ่อ แม่เฒ่าเล็ก พ่อเฒ่าพรม แม่สีดา
พ่อพร
พ่อพร
นี่เอาเขียนไว้นี่ อย่าลืมก็ได้
เขียนนะบ่ เขียนให้เพิ่นอ่าน ให้เพิ่นอ่าน
พ่อเฒ่าพรม แม่เฒ่าเล็ก ป้าดา พ่อพร
เอาอีกลังหนึ่ง มันบ่เข้าอยู่ใช่ปะ บ่เข้า หัวเขาที่ผ้าอยู่เลย เอาลังใหม่มึงดู
เกาะผ้าขาวขึ้นสวรรค์
เอาผ้ามาน่ะ นี่จ้ะ โอ้
คุณเด็ก เอามานี่หา เอาสี่หาง เอาไปพุ่นนี่ แจ้นี่ แจ้นี่ เฮากันแน่ เอาแน่ ทำถุงกันอยู่ได้นี่ เฮาว่าเฮ็ดเรียงงามๆ เออ เฮาว่าเฮ็ดงามๆ เฮ็ดเป็นแถว บ่หาแต่เพิ่นซี้ดอก เฮาเฮ็ดเป็นแถว เฮาเองเฮา
เขาเจ้าจังม่วนอยู่นำกันหลายคน
เออ แถวพุ่นแหละ พุ่นเด้อ เอาไปทางหลัง
โอ้ เราบ่มักกองประชุมดอก มักอยู่ผู้เดียวบ่ อยู่ผู้เดียว
เพิ่นก็มักคือกันได้
บ่ได้ยายหลายคน
มักนั่งชั้นแอโลดแม่นบ่ ผู้เดียวละสินอนเปลโลด
ขุดนะก็ต้องขุดกันหลายๆคนได้พี่น้องเอ้ย บ่แม่นว่าสิขุดแค่คนเดียวเด้
ชูขุดนั่นแหละ เอื้อชูขุดพอแห้งแหละ
บ่แล้ว เฮาขุด
ขุดคุ้มไหน กูขุดก็เอื้อชูได้
ขุดผู้ละบาทสองบาทนะ ขุดได้
ยังอยู่เด้ ผู้ยังอยู่
โอ้ย เขาขุดชู
แม่นะกับใส่สองขุมนี่บ่
บ่เป็นจักเทื่อ
พ่อ พ่อได้เลย
เพื่อนแล้วมันสิตายเนาะ
ยัง เออ มาหายลงนี่ อ้าว อัด อัดโลด อ้าว มันปฏิญาณยัง ปฏิอึดยังนะ อย่าพานี่ อ้าว อ้าว อ้าว
ได้พาไปใส่บริบาล
พามันบุรีบักอีกได้มะ
อ่ะ โฮดแม่
เฮาสิเอาในจอกดอก เฮาสิเอาในจอก
ย่าเราเอาไว้ก่อน
แม่พูดโฮดตะพูดมา
เลย เอาหน้าเลย ลงหาเงา
เอาโฮดบาดเนี่ย
โฮด
ใช้นี่ได้นะ เอาไป ไปยาย
อ่ะ พากันโฮดโลด คนละข้างโลด
อ่า บางคำก็อยากโฮด อ่า ไป ไปโฮดลูก ไปโฮด อย่ามันถืกแพ้ขาวเด้อ
มา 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 พร้อมกันโลด
จ้า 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 เราจะพูดให้มัน แล่นใช่ไหม เหยียบร้อยใช่ไหมแม่ มันลุก
แล้ว เด้อ ทำบุญทำศีล
ให้อยู่ดีมีแฮง สุขภาพร่างกายแข็งแฮงแข็งแฮง อายุมั่นขวัญยืน อายุมั่นขวัญยืนเบิดสุผู้สุคน
ตัวนี้เมี้ยน เมี้ยนของโคตรเหง้ามัน
ยังแต่เฮา
เด้อ
เก็บหน่อยเฮ้ย
เปื้อนวัดเปื้อนวาเปื้อนนะ
แล้วล่ะพี่น้อง เป็นอันเสร็จสิ้นงาน อะลีอะลอบาดนี้
บาดนี้
เสร็จสิ้นเลย
พี่น้องเอ้ย
จบบริบูรณ์
พ่อใหญ่พราหมณ์ก็สิไปทำงานนี่ละ
เอ้า พ่อใหญ่พราหมณ์สิได้ไปทำงานต่อ เฮือนหินแม่ โอ้ย ไผสิไปอยู่วัดใต้นะแม่
เพิ่นหักสิบอกวัดตัวใด
บ้านหินใต้
บ้านเขาอัน ย่าเขาอีเสียบอีก อันนี้
พี่น้อง บัดนี้ก็สำเร็จเสร็จสิ้นแล้วพี่น้อง แม่น
สำเร็จเสร็จสิ้นพี่น้องเอ้ย ล้างทั่วเบิดบาดนี้
บ่ดีเบิดทุกอันซุแนวแล้วบาดนี้
ที่สำคัญก็ขอบใจอันญาติพี่น้องเบิดสุผู้สุคนนั่นแหละที่มาซ่อย
นี่ไปถิ่มอยู่นอก
พี่ป้าน้าอาทุกคนและขอบคุณหลายๆเนาะ
เอาไปถิ่มอยู่นอก
ที่มาร่วมทำบุญโมทนา
ขอบคุณพี่ป้าน้าอาเบิดสุผู้สุคน
กดแชร์กดติดตามช่องแม่ต้านำเด้อพี่น้องเด้อ ก็มาซ่อยในงานก็จนได้สำเร็จเสร็จสิ้นแล้วพี่น้องเนาะ ขอบคุณล่วงหน้าพี่น้อง
ไปใส่น้ำมัน เอา
อนุโมทนาบุญนำเบิดสุผู้สุคนพี่น้องเอ้ย เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยบาดนี้ อิ่มบุญบาดนี้ ไคแน่ โล่ง ผ่านไปด้วยดี โอ้ สาธุเนาะพี่น้องเนาะ ขอให้เป็นบุญเป็นกุศล อยู่ดีมีแฮง อายุมั่นขวัญยืน เอ่อ มีเงินใช้หลายๆ อยู่ดีมีแฮง